อ่าช่องนี้นะครับทุกคนช่องนี้สมวนเทายาจะพามาดูผักพื้นบ้านเขาเรียกว่าเป็นธรรมชาตินะ ผักกันจองนะครับผักกันจองที่ภาษาพื้นบ้านเขาเรียกนะครับนี่ดูเลยนะครับผักกันจอง กันจองนี้ อ่าคุณพ่อหรือคุณลุงนะครับแกเอามาปลูก นะครับนี่ผักกันจองดูสิ นั่นลงทุนรอบเดียวนะครับลงทุนรอบเดียวบอกว่าอันนี้เขาใช้แบบ ปักดำเลยนะครับทุกคนเอามาปักดำนะครับอันนี้ผักกันจองหรือว่าช้อนช้อนใหญ่หรือว่าผักพายนะครับ ผักกันจอง โอ้ กันจอง นี่เลยนะครับนี่คือแนวคิด นะครับ พยายามที่จะสร้างธรรมชาตินะครับ แล้วก็ได้ผลแล้วนะครับตอนนี้ได้ผลแล้วนะครับ นี่เลยผักกันจองหรือว่าช้อนใหญ่ นะครับช้อนใหญ่ถ้าภาษากลางก็ช้อนผักช้อนหรือว่าช้อนใหญ่นะ <laughs> ผักทับพี <laughs> นะครับอ่าช้อนใหญ่เลยนะครับแล้วนู่นดูยาวไปถึงนู่นเลยนะครับประมาณห้าสิบเมตรสี่สิบเมตรห้าสิบเมตรได้นะครับหรือเกือบเกือบร้อยเมตรนั่นแหละนะครับความยาวนะครับโอ้ นี่คือสุดยอดของนัก เกษตรนะครับเพาะปลูก นะครับนี่เขาเรียกว่าผักกันจองนะครับ นี่ผักกันจองตามพื้นบ้านที่รู้จักกันนะครับพี่น้องภาคตะวันออกเฉียงเหนือเรียกผักกันจองนะครับ แต่ว่า พื้นบ้าน ไม่แน่ใจว่าภาษากลางของประเทศไทยเรียกว่าอะไรนะครับแต่ว่าภาษาพื้นบ้านภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับเรียกผักกันจองนะครับ นั่นเลยดูเลยเขาบอกว่าผลผลิตสองวันเก็บครั้งสองวันเก็บครั้งหนึ่งนะครับ สองวันเก็บครั้งหนึ่งนะครับทุกคน นะครับนี่ ก็พาชมนะครับพาชมนะครับทุกคนอันนี้ตรงตรงนี้จะเป็นอ่า โรงเก็บของนะครับโรงเก็บของอันนี้โรงเก็บของอยู่ข้างๆนะครับอยู่ข้างๆโรงเก็บของนะครับ อีกฝั่งก็จะเป็นนาข้าวนะครับทุกคนฝั่งนี้ก็จะเป็นนาข้าว นะครับเดี๋ยวจะให้ชมผักกันจองเยอะๆนะครับ แล้วขอบขอบ ขอบขอบอ่าผักกันจองหรือว่าข้างๆนี่นะครับ ปลูกทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่ปลูกจริงๆนะครับ มะเขือเปราะ พริก นะครับอยู่ข้างๆตรงที่มีน้ำ ก็คือผักกันจอง ตรงที่ข้างบนบนไม่มีน้ำก็คือพริกกับ มะเขือเปราะ นะครับปลูกทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่ปลูก นะครับ ของเช่นเดียวกับสมวนเถายาเลยนะครับ สมวนเถายาชอบมากในแนวนี้นะครับ สุดยอดเลย อันนี้สุดยอดแล้วนะครับ เดี๋ยวให้ชมภาพชัดๆของ คุณลุงที่มีแนวคิดแบบนี้นี่คุณลุงนี่คือคุณลุงนะครับ
เออนี่นี่นี่ มะเขือนี่
คุณลุงเจ้าของสวนนะครับนี่สมุนเถายาได้ขออนุญาตท่านเรียบร้อยแล้วนะครับ
เออ นี่
ว่าจะนำคลิปนี้ส่งไปทั่วโลกนะครับ ส่งไปทั่วโลกให้ทุกคนได้
เออ ไม่ต้องทั่วโลกประเทศไทย
ได้รู้ได้เห็นนะครับ อันนี้ดูความยาวของ
เออ
มะเขือเปราะนะครับ นี่โอ้แค่สามแถว
เออ
ยาวสุดลูกหูลูกตา นะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุก
เออกัน
การรับชม
ต้นกระจองมาดูอ่ะเออ
นี่ผักกันจองนะครับ ขอบคุณมากครับ ก็ขอ จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ รับชมผู้สนับสนุนคลิปให้ด้วยนะครับ แล้วก็กดแชร์กดไลค์ให้ด้วย กดหัวใจให้ด้วยนะครับ สมุนเทายาขอบคุณอย่างมากเลยนะครับ พบกันใหม่ คลิปต่อต่อไปนะครับ คลิปต่อต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ